เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับผม OniiChan Gaming กันอีกแล้วนะครับผมตามเช่นเคยกับเกม Free Fire เหมือนเดิมนะครับผมและวันนี้เนี่ยผมจะมาทำการแนะนำสกิลกดใช้ที่มันสุดยอด แล้วก็มีคนใช้เยอะที่สุดในปัจจุบันนะครับผมแล้วก็จะมาทำการแนะนำสกิลกดใช้แล้วก็สร้างความรู้จักกับสกิลกดใช้กันนะครับผมตอนนี้ก็คือบอกเลยว่าเกม Free Fire เนี่ยต่างกับแต่ก่อนมากแล้วนะครับผมเพราะแต่ก่อนเนี่ยสกิลกดใช้คือแทบจะมีแค่ไม่กี่อันเองนะครับผมแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคือมากันเยอะมากเลยนะครับผมเพราะว่าตัวละครเนี่ยเพิ่มมาเยอะมากด้วยนะครับก็เลยทำให้สกิลกดใช้เนี่ยมีค่อนข้างจะเยอะแล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำว่าตัวไหนที่มันดีแล้วก็น่าใช้นะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอบอกกันก่อนเลยว่ามันจะมีทั้งสกิลกดใช้ที่ดีแล้วก็ที่ธรรมดาแล้วก็ที่โดน nerf ไปอะไรประมาณนี้ที่แบบอาจจะโกงเกินไปอะไรอย่างนี้อย่างเช่นโคโน่ในสมัยก่อนนะครับผมบอกเลยว่ายุคที่โคโน่เพิ่งมาเนี่ยเป็นตัวละครที่โกงมากๆเลยนะครับผมแต่ปัจจุบันก็คือโดน nerf ไปนานแล้วนะครับอย่างเช่นตัวละครโคโน่ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะมาทำการสรุปให้นะครับว่าสกิลตัวละครกดใช้ตัวไหนที่ผมเนี่ยอันนี้คือสรุปมาจากตัวผมเองนะทุกคนด้วยประสบการณ์การเล่นเกม Free Fire 3 ปีของผมนะว่าผมจะเลือกใช้สกิลกดใช้ตัวไหนในเกม Free Fire นะครับและตอนนี้คือก่อนอื่นขอบอกกันก่อนเลยว่าอันนี้คือผมมีตัวละครทุกตัวในเกม Free Fire นะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยตัวแรกที่ผมจะลอง test ให้ดูเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวละครโอไลออนนะครับผมเพราะว่าตัวละครนี้เป็นตัวที่เพิ่งเข้ามาในเกม Garena Free Fire ใหม่ๆเลยนะครับผมก็เลยจะมาทำการ test ตัวนี้ให้ดูกันก่อนเลยก็แล้วกันนอนและอันดับแรกผมจะขออ่านสกิลของเขาให้ฟังกันก่อนนะครับผมก็คือ EP เนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยพลังโลหิตอาฆาต 300 หน่วยนะครับผมก็คือมันจะเป็นเจ้าตัวเลือดสีแดงๆนะครับผมจะเปลี่ยนมาอยู่บนที่ EP นะครับแล้วเราก็ต้องมีเลือดเห็ดไว้ก่อนนะทุกคนถึงจะสามารถที่จะทำการใช้เจ้าสกิลตัวนี้ได้นะครับแล้วก็เมื่อเราเปิดเจ้าตัวสกิลเนี่ยเราก็จะกลายเป็นหน้าตาแบบเลือดกลมๆแล้วก็จะสามารถดูดเลือดของคนข้างๆได้ประมาณในระยะประมาณ 5 เมตรของเรานะครับจะดูดได้ประมาณ 15 HP นะครับแล้วก็คือประมาณนี้ทุกคนแล้วเราจะสามารถเป็นแบบนั้นได้เป็นเวลา 3 วิหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยผมรู้ว่าหลายๆคนเนี่ยหลังจากที่อ่านไปแค่สกิลเนี่ยเราจะแบบไม่ค่อยเข้าใจกันนะครับวันนี้ก็เหมือนผมแหละทุกคนมันต้องแบบ test ดูนะครับว่าตัวละครมันจะเป็นยังไงนะครับผมมาตอนนี้ก็คือเราเข้าโซนแล้วนะครับผมและผมจะไปทำการเอาเห็ดกันก่อนเลยก็แล้วกันนะเราจะเห็นได้ว่าตรงเห็ดเนี่ยมันจะเป็นสีแบบนี้เลยนะครับผมเรามี 100 แล้วนะทุกคนตอนนี้ก็คือ 200 แล้วเราจะเห็นได้ว่าตัวละครปกติเนี่ยจะมีมากสุดถึง 200 นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมีได้ถึง 300 เลยนะครับผมนี่และตอนนี้ก็คือเรามี 300 แล้วนะทุกคนและทีนี้ก็คือเราจะมาทำการ ดูนะครับผมว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับผมตอนนี้ก็คือเราแค่กดเจ้าตัว skill ไปนะครับแล้วเราก็จะดูดเลือดคนที่อยู่ในวงแดงๆรอบตัวนะครับและหลังจากนั้นก็คือมันก็จะอยู่ได้ประมาณ3วินะครับแล้วก็จะดูดเลือดคนรอบข้างและในระหว่างที่เราเป็นแดงๆแบบนี้เนี่ยจะไม่มีใครยิงโดนเราด้วยนะครับผมอันนี้ก็คือสามารถเป็นได้ติดต่อกัน2ครั้งนะครับและหลังจากนั้นก็คือมันจะหายไปนะครับจะติดตรงที่ว่าเวลาที่เราอยู่ในวงแดงๆเนี่ยเลือดของเราจะ เพิ่มตรงที่จากการดูดเลือดแต่มันจะติดตรงเรื่องเดียวเลยก็คือยิงไม่เข้าใครนะครับมันจะล็อกปุ่มยิงให้อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เลยนะครับผมมาจังหวะนี้ skill นี้เนี่ยจะเป็น skill ที่ cooldown แทบไม่มีเลยนะครับผมคือถ้าเรามีเลือดเห็ดเนี่ยเราก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะครับผมตอนนี้ก็คือผมจะมา test กับคนจริงให้ดูกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนมาจังหวะนี้เราเข้าใกล้คนแล้วเราก็กดนะครับมันก็ดูดทีละ5ทีละ5และศัตรูก็คือยิงเราไม่เข้านะครับผมตอนนี้ก็คือประมาณนี้นะครับเราอยู่เข้าใกล้คนนี้ก็คือจะติดประมาณนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่ามันโกงนะทุกคนกับตัวนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าให้ผมเรียงให้เนี่ยตัวนี้คะแนนจาก10เนี่ยผมจะให้อยู่ที่ประมาณ 6.5 นะครับผมสำหรับผมนี่ 6.5 คือเยอะนะครับปกติผมเป็นคนงกเรื่องคะแนนนะครับผมก็คือ 6.5 ที่ให้ไปเนี่ยก็เพราะว่ามันจะต้องแบบฝึกเล่นบ่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้ฝึกเล่นเนี่ยเราอาจจะเล่นตัวนี้ไม่ได้นะครับผมมันค่อนข้างจะยากในระดับหนึ่งนะทุกคนและต่อไปก็คือตัวละครใหม่รองจากนี้นะครับผมนั่นก็คือตัวละครซานติโนนั่นเองนะครับผมแหมชื่อของเขานี่คือค่อนข้างจะเฟี้ยวซะเหลือเกินนะทุกคนมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวขอหามันก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน skill กดใช้แล้วก็เลือกซานติโนนี่เป็นยังไงนะครับผมตัวละครนี้บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมกับตัวละครซานติโนนะทุกคนแล้วก็คนดูครับถ้าเกิดว่าผมนั่งอธิบาย skill แต่ละตัวเนี่ยคือผมก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจแบบอย่างเรียบร้อยอย่างนั้นอ่ะเนาะทุกคนก็คือเอาเป็นว่าเราจะทำ EP 2 EP 3 ให้ด้วยเลยก็แล้วกันเนาะแต่ว่ามีคลิปหนึ่งของสมัยก่อนอยู่นะครับว่าการอธิบาย skill เนี่ยแต่มันเก่าแล้วไงทุกคนแต่ผมจะทำให้แบบใหม่นะครับแล้วก็จะทำเป็น EP 2 EP 3 นะครับเพราะผมอยากจะให้คนดูเนี่ยเข้าใจแบบละเอียดอะเนาะทุกคนมาจังหวะนี้ก็คือตัวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของซานติโนนะครับผมความสามารถของเขาเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับผมนั่นก็คือการปล่อยร่างปลอมนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ถ้าเขาปล่อยร่างปลอมเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับตอนนี้เนี่ยผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมคนดูแล้วก็ปล่อยร่างปลอมไปเลยสิครับผมนี่แป๊บหนึ่งนะอ๋อทุกคนมันไม่สามารถใช้ได้ในขนาดนี้นะครับงั้นเราก็ต้องไปที่โซนนี้แล้วแหละทุกคนโซนยิงปืนนะครับแต่ผมจะหาที่ที่ไม่มีคนกันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันอาจจะแบบทำให้ผมเนี่ยอธิบาย skill ยากนิดนึงนะครับผมโอเคจังหวะนี้ปิด ice wall เรียบร้อยมาทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการอธิบายนะครับนั่นก็คือ ตัวนี้เนี่ยเราจะต้องทำการยืนนิ่งนะครับผมแล้วก็ไม่ยืนนิ่งก็ได้นะมึงจะวิ่งหรืออะไรก็ได้เลยทุกคนก็คือให้เราเนี่ยยืนอยู่แล้วก็ปล่อยเจ้าตัวซานติโนออกไปแป๊บหนึ่งนะทุกคนรู้เรื่องรู้สึกว่าตัวละครซานติโนเนี่ยเราจะไม่สามารถใช้ในโซนฟรีสไตล์ได้นะครับผมโอ้โหอันนี้คือผมเพิ่งจะรู้เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนงั้นเราไปกดในหมาป่ากันเลยดีกว่าทุกคน <laughs> เมื่อกี้คือผมนึกว่ามันจะสามารถใช้ในโซนฟรีสไตล์ได้ซะอีกนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้นะครับผมโอเคเลยทุกคนงั้นเราก็คงต้องมาเล่นในหมาป่าเดียวดายกันแล้วแหละทุกคนมาจังหวะนี้ก่อนอื่นก็คือรอเขาซื้อปืนนะครับและวิธีเนี่ยก็คือเราก็ต้องแบบสมมุติว่าเราอยากเล่นเราอยากจะไปบุกเนี่ยแต่เรากลัวตายเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเราก็แค่กดปล่อยร่างตรงนี้ไว้แล้วก็ยิงนะครับผมสมมุติเรากลัวแล้วเราก็วาร์ปกลับมาที่เดิมเป็นยังไงล่ะทุกคนศัตรูของเรานี่คือมีงงอ่ะแล้วเราก็ปาระเบิดซ้ำไปนะครับผมแต่ว่าเมื่อกี้คือเราปาไม่โดนนะครับแล้วเราก็วิ่งมาแถวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขอสแกนศัตรูกันก่อนแป๊บนึงนะเขาก็คือกำลังจะอยู่ในโคโน่ตรงนี้นะครับผมเราก็มีการอาเจอแป๊บนึงนะโอ้โหนี่เป็นยังไงล่ะเรียบร้อยทุกคนโอเคเลยก็ประมาณนี้นะครับผมกับตัวละครซานติโน่นะทุกคนคือมันจะเป็นการแบบปล่อยร่างของเราไว้ที่หนึ่งและบอกแล้วมันโกงมากนะทุกคนมันใช้ได้ในหลายวิธีเลยนะทุกคนอย่างเช่นแบบเราวิ่งไปแล้วเรากลัวตายเราปล่อยร่างไว้ตรงนี้แล้วเราก็วิ่งไปข้างหน้าแล้วสมมุติเราโดนยิงเกือบตายเราก็กลับมาที่เดิมได้นะทุกคนแต่ว่ามันติดตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเกิน100 เมตรประมาณเนี้ยทุกคนมันจะทำให้ร่างของเราหายไปนะครับเราก็คือไม่ควรออกไปไกลเกินไปนะครับเดี๋ยวเป็นว่าผมจะรอใช้ให้ทุกคนดูอีกทีเลยก็แล้วกันเนาะและส่วนตัวละครต่อไปเนี่ยเราจะเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแบบเล่นในคลิปเดียวเนี่ยมันจะยาวไปนะครับเราก็เลยไว้เอาเป็นว่าใช้ในคลิปต่อไปเลยก็แล้วกันเนาะทุกคนเพราะผมอยากจะให้คนดูเข้าใจแบบละเอียดอะเนาะทุกคนมาจังหวะนี้เราวิ่งมาตรงนี้นะครับซานติโนมาแล้วทุกคนเราก็ปล่อยไปเลยทุกคนแล้วก็มาดูตรงนี้นะครับแล้วก็วาร์ปอาจึบมาตรงนี้นะทุกคนมันก็จะมีงงว่าผมหายไปไหนวะทุกคนแต่ว่าขอบอกก่อนนะครับว่าร่างของซานติโนเนี่ยศัตรูของเราจะเห็นนะครับไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะทุกคนคือเห็นเหมือนเดิมนะคะมาจังหวะนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบกันไปแล้วนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปกันด้วยนะครับผมคนดูแล้วก็สำหรับตัวละครต่อๆไปเนี่ยผมจะคอยทำคลิปให้เรื่อยๆนะครับผมแค่จะเอาให้ทุกคนเข้าใจแบบละเอียดก็พอนะทุกคนเอาละครับเอาละไปละบ๊ายบาย